ไม่ได้นะครับตอนนี้อยู่ตลาดนัดคลองถมนะครับ
ติดต่อสำคัญ นะครับงานมงคลงานอาวะมงคล
โอ้โห
ขึ้นบ้านเก่าย้ายบ้านใหม่นะครับ
ไปแล้วครับ ยอมยอมยอมครับ
ขึ้นบ้านเก่าย้ายบ้านใหม่อะไรต่างๆก็แล้วแต่
โอ้โห
นะครับลูกเสียเมียท้องนะครับพ่อตาตายแม่ยายท้องอะไรงานสำคัญเนาะ
โอ้ นักเรียนเดี๋ยวนี้มีแต่สวยๆเลยนะครับ แต่งชุด
มาไม่ได้นะก็
ผ้าพื้นเมืองนะครับ
พี่น้องโทรยกเลิกกันนะครับอันนี้สำคัญนะพี่น้องสำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องการโทรยกเลิกล็อกต้อง
มาอยู่ที่ บริเวณหลังร้านนะครับ
อย่าให้เกิดเรื่อง
หลังร้านผลไม้ที่
นะครับ ทุกที่พี่น้องทุกที่ทุกแห่งเหมือนกันหมดพ่อค้าใหม่แม่ค้าเก่า
น่าจะใหญ่ที่สุดในตลาด คลองถมสีขอแล้วครับ
นะครับก็ดูนะครับเวลาของท่าน
ลุงเตี้ยครับผม ครับผมนี่ครับผม
โดยเฉพาะแม่ค้าใหม่ท่านจะคิดว่าโอ้
วันนี้ลูกชายไปไหนครับเนี่ย
น้องชายหายตั้งแต่วันนั้น2
ไม่มีล็อกประจำ
อาทิตย์แล้ว
โอ้หายตั้งแต่งานบวชสงสัยกำลังธุดงค์ตามพระอยู่นะครับเนี่ยตอนนี้
มีล็อกตอนไม่มีล็อกประจำก็โทรจองล็อกหรือว่าโทรจองล็อก9 โมงแล้ว
อ๋อผลไม้มีหลากหลายนะครับ
บังเอิญ
ช่วงนี้ก็จะเป็นพวก
ใกล้จะเที่ยงหรือว่า
มังคุดลองกองลำไยนะครับ
เลยเที่ยงไปละ แต่ มาไม่ได้แบบนี้ท่านก็ปล่อย
โอ้อินทผลัมก็มีนะครับ อินทผลัมกิโลละ 180 เท่านั้นเองครับเนี่ยลูกใหญ่ๆเลย
ท่านก็ไม่โทรยกเลิก ก็ไม่ได้พี่น้องไม่ได้นะครับ
150
ถ้าเจอที่ไหนนะ
เท่าไหร่นะ
150
ครับเจอกันที่ไหนไซส์ไหนตลาดไหน
โอ้ 150ข้างหลัง 180 ข้างหน้าโอ้โหป้ายข้างหน้าลดลงแล้วนะครับ150เองนะครับ
เราจะต้องโดนปรับ ค่าล็อกตามความเป็นจริงนะครับของแต่ละวัน
โอ้โห เนี่ยลูกนะครับเดี๋ยวจะให้
เพราะฉะนั้น พ่อค้าใหม่แม่ค้าใหม่ที่รักทุกท่าน
นี่ครับนิ้วโป้ผมนะไม่ใช่เล็ก ๆ นะครับเนี่ย
นะครับเวลาท่านจองล็อกแล้วก็
โอ้โหเม็ดใหญ่เลยนะครับ
ถ้าท่านมาไม่ได้ก็ให้ท่านโทรยกเลิกก่อน
นี่ ใหญ่ประมาณไข
โทรยกเลิกไว้ก่อน่
นกกระทาเลยนะครับ
ก่อน เวลา 12 นาฬิกานะครับแต่ถ้าท่าน
ดูครับโอ้โห ลำไยลำไยอะไรนี่อีดอหรือเหรียญทอง
ยกเลิกแล้วท่าน
อีดอ
คิดว่าท่านประกอบกิจจบละทันละ
หวานๆเลยนะครับ
อยากมาขายของก็โทรมาใหม่นะจองล็อกมาได้
อันนี้พุทรานะครับพุทรา พุทรานม
นะครับจองล็อกได้ตลอดนะสำหรับการจองล็อก
ไข่ปลาครับ ไข่ปลากิโลเท่าไหร่ครับ ไข่ปลา
นะครับแต่ถ้ายกเลิกก็มีเวลาจำกัด
ไข่ปลาดูไข่ปลาหน่อย
นะครับภายในเวลา 12 นาฬิกาตรงนะเกี่ยวกับเรื่องการยกเลิกล็อก
องุ่นไร้เมล็ดไข่ปลากิโล 60 แค่นั้นเองครับไม่
นะครับ